มาดูภาพด้านหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะเกี่ยวเนื่องมาจากกรณีที่ ผู้สื่อข่าวสายบันเทิงรวมถึงเป็นครีเอทีฟรายการในสังกัดแกรมมี่เนี่ยนะคะถูกรถชนหน้าตึกแกรมมี่จนเสียชีวิตซึ่งญาติก็ต่างไปร่ำไห้รับศพผู้หญิงคนนี้รวมถึงเมื่อไปถึงงานค่ะก็สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าบริเวณลานหน้าบ้านที่ใช้เป็นจุดกางเต็นท์งานศพนั้นคือจุดเดียวกันกับที่ใช้ประกอบพิธีแต่งงานค่ะ นายณัฐวัฒน์ ภาเอนกพันธ์กุลสุดกลั้นน้ำตาขณะที่ไปรับศพของนางสาวกาณจน์ภัสร์ ศิริประทุมหรือว่าน้องวิเวียนภรรยาสาววัย ยี่สิบเก้า ปีครีเอทีฟรายการสองสาวเล่าเรื่องที่ถูกรถชนจนเสียชีวิตขณะเดินข้ามถนนหน้าตึกแกรมมี่ เพราะว่าทั้งคู่เพิ่งตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์และมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันแค่สิบกว่าวันเท่านั้นคือแต่งงานกันเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะส่วนทางด้านพ่อแม่และญาติก็เสียใจกับการจากไปของน้องวิเวียนในครั้งนี้เช่นกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานแต่งงานของน้องวิเวียนค่ะ และจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะเป็นจุดที่เพื่อนบ้านช่วยกันกางเต็นท์และเตรียมอาหารบริเวณลานหน้าบ้านเลขที่เจ็ดหมู่สิบบ้านเทพรักษาตำบลบ้านใหม่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นซึ่งเคยถูกใช้เป็นสถานที่มงคลดังนั้นสิ่งของต่างๆที่ใช้ในงานแต่งงานเนี่ยก็ยังเก็บไม่หมดไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ประดับในงานแต่งยังคงออกดอกบานสะพรั่งสวยงามเช่นเดียวกับโต๊ะเก้าอี้ที่ยืมมาก็ยังไม่ได้ส่งคืนเจ้าของค่ะ ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าวันนี้จะต้องมาใช้สถานที่เดียวกันจัดงานศพน้องวิเวียนค่ะ นายอเนกพ่อน้องวิเวียนก็เล่าให้ฟังว่ามีลูกสาวสองคนส่งเรียนจนจบปริญญาตรีทุกคนโดยน้องวิเวียนเป็นลูกสาวคนโตคนโตนะคะเรียนจบมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคณะนิเทศศาสตร์หลังจากเรียนจบแล้วก็ไปทำงานสู้ชีวิตในกรุงเทพกว่าจะถึงวันนี้จะต้องผ่านอะไรมาไม่น้อยแต่พอชีวิตกำลังจะสบายก็ต้องมาพบจุดจบก่อนวัยอันควรด้วยอายุเพียง ยี่สิบเก้า ปีทำให้คุณพ่อและครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูกสาว ส่วนเย็นนี้ค่ะก็จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็วันพรุ่งนี้ตอนบ่ายสามโมงจะประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดประชาสามัคคีตำบลบ้านใหม่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่ก่อเหตุให้ข้อมูลเพิ่มเติมคือนายสุริยาตอนนี้ได้ไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ผลัดแรกแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมสามข้อหาเพราะว่าหลังจากตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงเนื่องจากการเสพยาเสพติดข้อหาทั้งสามก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาที่สองคือข้อหายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าและข้อหายาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้ารวมถึงขับรถชนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ครับ